สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ทำนายนิสัยจาก วันที่นะคะ วันที่ที่เราเกิดนะ เริ่มต้นสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เกิดวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะคะ คลิปนี้ก่อนอื่นก็ต้องดีใจกับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ในคลิปการให้พลังงานเนาะ ก็เป็นการคำนวณตามสถิตินะคะ อาอาจจะมีตัวเลขเยอะนะ สองตัวเนี้ยก็จะจัดอยู่ที่ ยี่สิบ หมายเลขนะคะ ส่วนสามตัวก็จะจัดอยู่ที่ประมาณหก ชุดด้วยกันนะคะ ก็เนาะเป็นการคำนวณตามสถิตินะคะเพื่อนๆเนาะ แต่ก็พลังงานเนี้ยสามารถเข้าหรือไม่เข้าก็ได้เนาะ งวดนี้ก็ ยี่สิบ ชุดเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ หกสาม และ หนึ่งห้า เนาะ ทีนี้ หนึ่งห้า นะคะ ใครชอบก็ต้องกลับด้วยนะคะ มันเป็นพลังงานที่เราเล่นเพื่อความเสี่ยง แต่ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการ เอ่อ เขาเรียกว่าการที่เราจะ เล่นพลังงานแต่ละอย่าง หรือนักเสี่ยงโชคเนี่ยขึ้นอยู่กับดวงอันดับหนึ่งนะคะ ที่เราจะควบคุมมันได้นะคะ แล้วก็อันดับสองเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เนาะ เพราะว่าเครื่องมือในการที่จะออกพลังงานตัวเลข ทุกอย่าง เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์เป็นผู้สร้างนะคะเพื่อนๆเนาะ คำว่าฝีมือมนุษย์เป็นผู้สร้าง สิ่งใดที่มันไม่ได้เกิดเองตามธรรมชาติ ทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนๆ แต่ จำกฎข้อหนึ่งของธรรมชาติ หากมนุษย์ผู้ใดที่ คิด กระทำการใดๆ ที่มันฝืนกฎของความเป็นจริง กฎของธรรมชาติ ผู้นั้นนะคะก็จะถูกเล่นงานจากกฎของธรรมชาติเองเพื่อนๆเนาะ ดังนั้นศาสนาทุกวันนี้ที่มีส่วน เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ก็คือศาสนาพุทธนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ ซึ่งณตรงนี้ที่แม่หมอได้ศึกษานะคะ จากการที่เป็นนักพยากรณ์เนาะ ก็โดยจากการที่แม่หมอเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษาจากตำรับตำราหลายๆเล่ม การศึกษาค้นคว้าข้อมูลแล้วข้อมูลอีก ซึ่งก็ข้อมูลต่างๆเกิดจากฝีมือมนุษย์เช่นกันที่เป็นผู้ เขียนขึ้นมาแต่งขึ้นมาหรือ เอ่อเป็นผู้ที่เก็บสถิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์หรือสาขาวิชาใดๆ โดยที่เราก็เป็นมนุษย์อีกเช่นกันที่ศึกษา ต่อ จากบรรพบุรุษต่อ จากรุ่นสู่รุ่นแต่ก็ต้องใช้สติปัญญาและ คลิเขาเรียกว่าคิดไตร่ตรองวิเคราะห์ให้ดีนะคะในแต่ละสถานการณ์ในแต่ละ ข้อมูลที่เราได้ศึกษามาอย่าใช้ความเชื่อแบบงมงายนะคะเราก็จะสามารถแยกแยะสิ่งใดๆได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ <laughs> ขออภัยนะคะอาจจะพูดยืดยาวหน่อยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ เกิดวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะคะเนาะ แม่หมอใช้ในการดูจากหนังสือพรหมชาตินะนำมาเผยแผ่จากหนังสือพรหมชาตินะคะเพื่อนๆเนาะ ก็ต้องบอกว่านะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่หนึ่ง นะคะ เขาบอกหนึ่งเป็นเลขดาวพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ก็คือดาวธาตุไฟนะคะเพื่อนมันมีความร้อนตามระบบธรรมชาติอยู่แล้วพระอาทิตย์เนาะ ก็เป็นเลขแห่งพลังความร้อนแรงมีอำนาจ นะปราดเปรียวว่องไวดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดวันนี้คุณก็จะมีสถานการณ์หรือเอ่อตัวตนหรือจิตใจของคุณอาจจะเป็นคนใจร้อนนะคะเพื่อนๆเนาะ เอ่อดังนั้นคนที่เกิดในวันนี้นะคะนะ คุณจะเป็นคนที่มีพลังอำนาจในตัวเองสูงแม่หมอต้องบอกเลยเนาะแล้วก็เป็นคนที่มีความขยันขันแข็งเชื่อมั่นในตัวเองไม่พอเนาะมีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาเป็นคนขยันเป็นคนมีความรับผิดชอบ มีวิญญาณในความเป็นผู้นำเนาะแสดงว่าเพื่อนๆที่เกิดวันที่หนึ่ง เลขหนึ่งก็คือเลขผู้นำอยู่แล้วเพื่อนๆนะทีนี้ คุณจะต้องมีความพร้อมด้วยเรื่องของไหวพริบปฏิภาณ นะแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจอะไรรวดเร็ว แต่ก็มีข้อเสียก็คือนี่แหละนะมักใจร้อนไม่ค่อยรอบคอบ ประเภทโกรธง่ายหายเร็วนะคะนะมีความถือตัวสูง <laughs> ต้องบอกว่าเพื่อนๆที่เกิดวันที่หนึ่งคุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมคนง่ายๆนะ แล้วก็ถ้าโกรธใครเนี่ยคุณอาจจะมักผูกใจเจ็บนะเมื่อถูกผู้อื่นเอาเปรียบและรังแกนะที่สุดสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่หนึ่งคุณเป็นคนที่ใจดีเนาะแล้วก็เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นและมีแต่คนมาขอพึ่งบารมีของคุณนะแต่ทีนี้ด้วยความที่คุณเป็นคนใจกล้าใจถึงชอบช่วยเหลือบางครั้งก็จะถูก คนที่เขาเนี่ยมองว่าเราเป็นคนแบบเนี้ย นะมาเอารัดเอาเปรียบแต่ถามว่าคนที่เกิดวันที่หนึ่งเนี่ยถามว่าคุณคุณรู้ไหมคุณรู้นะคะรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมแต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เก็บ อ่าเก็บครั้งที่หนึ่งเก็บครั้งที่สองเก็บครั้งที่สามและครั้งที่สี่เขาเรียกว่าถ้าคุณลงดาบใครแล้วคือไม่ต้องมาพูดกันอีกเลยเพราะคุณเก็บ เก็บข้อมูลเขาเรียบร้อยแล้ว เก็บสถิติเนาะความชั่วร้ายของคนนี้ไว้หมดแล้วนะ ดังนั้นเวลาเขาลงดาบกับใครเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าเขาจะให้อภัย หรือถ้าเขาให้อภัยเขาให้นะ ใจเขาอาจจะประมาณว่าอุทิศบุญกุศลให้พร้อมเลยเนาะแล้วก็ไม่อยากยุ่งอะไรกับคุณอีก แต่ก็ไม่ได้ต่อว่าไม่ได้รังเกียจ แต่คือ เอ่อคุณก็ไม่ได้ใจ เขาก็ไม่ได้ใจคุณแล้วอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ก็นี่แหละเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่หนึ่งนะคะ มีความใกล้เคียงกับใครหรือใครเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สองนะคะ วันที่สองต้องบอกว่า เป็นเลขดาวพระจันทร์เนาะอาทิตย์จันทร์นะตามที่เราเรียนหลักวิทยาศาสตร์อยู่แล้วนะคะ ดาวทั้งเจ็ดดวง ก็เป็นเลขดาวพระจันทร์นะคะ ตกธาตุน้ำนะ เป็นดาวแห่งความอ่อนโยน เยือกเย็นนะคะ ความสวยงาม ความละเมียดละไม แล้วก็ความเชื่อมสัมพันธ์นะ ดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดวันที่สองคุณน่าจะเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี และก็เป็นคนพูดจาดีนะคะ อ่อนหวาน มีอารมณ์สุนทรี เป็นคนหน้าตาดีด้วยก็เป็นไปได้นะคะเนาะมีความสวยสดงดงามรูปหล่อนะคะ ถ้าเป็นท่านชาย มีจิตใจที่สุขุมกิริยามารยาทเรียบร้อย แล้วก็เป็นคนที่มีจินตนาเขาเรียกว่าจินตนาการกว้างไกลมองโลกในแง่ดีนะคะ ทีนี้ ด้วยความที่คุณเป็นคนชอบความสะอาดด้วยนะ ชาวเพื่อนๆที่เกิดวันที่สองนะคะ มีระเบียบเรียบร้อยไม่พอชอบความสะอาดสะอ้านแต่งตัวดูดีนะมีมิตรไมตรีต่อผู้อื่นเสมอเอาใจใส่ต่อคนรอบข้างเป็นอย่างดี นะเป็นคนที่ภายนอกดูอ่อนแอน่าทนุถนอมนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันที่สองเนาะแต่ข้างในเนี่ยจริงๆคุณเป็นคนเข้มแข็งมากๆนะคะและค่อนข้างหัวดื้อ อืม สำหรับ พลังงานตรงนี้แม่หมอเคยเจอเหมือนกันเนาะมีเพื่อนๆพี่ๆที่เกิดวันที่สองเขาจะเป็นคนที่ดื้อเงียบจริงๆนะคะเพื่อนและบางครั้งทำอะไรเฉยช้ามากๆเนาะและบางครั้งเขาเรียกว่าปากร้ายเชื่อคนง่าย และที่สุดนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันที่สองคุณจะเป็นคนขี้น้อยใจสุดๆเนาะเป็นคนที่ขี้น้อยใจแต่ว่าคือด้วยความที่นั่นแหละเขาเป็นคนที่ มีความน่าทนุถนอมอะเพื่อนๆดังนั้นเพื่อนๆที่เกิดวันที่สองเนี่ยคุณจะเป็นคนที่ขี้อ้อนเอาใจคนเก่งนะคะแล้วก็มีคนรอบข้างหลงรักก็เป็นไปได้อะเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สองนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สามเขาบอกว่าเป็นเลขดาวอังคารนะคะธาตุลม ดาวแห่งความกล้าหาญ แข็งขันทะลุทะลวงแข็งแกร่ง พละกำลัง นะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สามนะคะ แล้วก็หมายถึงการทำลายล้างด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดเลขนี้ ส่งผลให้นะคะนะคุณจะเป็นคนที่มีนิสัยกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ชอบการต่อสู้ผจญภัยนะคะแล้วก็ชอบอะไรที่มันท้าทายมีความแข็งแกร่งห้าวหาญนักเลงมีความตั้งใจมุ่งมั่น เนาะเอ่อคือจะประสบความสำเร็จในด้านการงานดีนะคะเป็นคนที่มีความพยายามสูงนั่นเองแต่ว่าก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สามคือ เอ่อคุณจะเป็นคน คือเสียงดังบางครั้งชอบเอะอะโวยวายคือด้วยความที่บางครั้งเป็นคนที่ไม่ยอมใครอ่ะก็อะไรที่มันอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจก็เหมือนคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะเนาะเกิดขึ้นได้สำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันอังคาร หรือเป็นคนที่เกิดวันที่สามด้วยแล้วเนี่ยนะต้องเป็นคนที่เขาเรียกว่าสามยกกำลังสามสำหรับเพื่อนที่ฟังคลิปนี้อยู่ถ้าเกิดวันอังคารนะคะแล้วก็เกิดวันที่สามด้วยเขาเรียกว่าพลังงานชีวิตของคุณอะสามยกกำลังสาม เอ่อก็คือ มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเพื่อนๆที่เกิดสามยกกำลังสามเนี่ยคือคุณจะเป็นคนที่ใจร้อนและมุทะลุแล้วก็ทำอะไรเนี่ยมันเกินคาด คือเป็นคนที่โหดก็คือโหดสุดดังนั้นก็ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีเพื่อจะลดละความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับเพื่อนๆเนาะที่เกิดวันที่สามและยิ่งเกิดวันอังคารด้วยคือสามยกกำลังสามต้องลดละณตรงนี้ใช้ธรรมะควบคุมอารมณ์ก็จะเป็นการดีที่สุดนะคะเพื่อลดพลังงานความใจร้อนมุทะลุของเรานะคะเนาะมันจะส่งผลเสียต่อชีวิตเรามากกว่านะนะก็นี่ก็เป็นคนที่เกิดวันที่สามนะคะมีทั้งข้อดีและข้อเสียเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สี่นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สี่ก็ อืมต้องบอกว่า เป็นเลข ดาวพุธนะคะธาตุน้ำเป็นดาวแห่งความเฉลียวฉลาด และก็เป็นเลขของการติดต่อสื่อสาร การเจรจาดีมีไหวพริบปฏิภาณดีซึ่ง นะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่สี่เนี่ยเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดในการพูดการเจรจามีสติปัญญาที่เฉียบแหลมอยู่แล้วนะและก็มักชอบการคบค้าสมาคมนะคะ มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศถ้าเข้ากับบุคคลได้ทุกระดับนะคะมีไหวพริบปฏิภาณว่องไวและเล่ห์เหลี่ยมทันคนดังนั้นนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันที่สี่นะคุณจะเป็นคนแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง แต่ก็มีข้อเสียอยู่ว่านะคะคุณอาจจะเป็นคนลวนเลง่ายนะไม่แน่นอน บางครั้งนะคุณอาจจะเป็นคนที่กลับไปกลับมาไม่ค่อยรักษาความสัตย์ได้ให้ระวังนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เกิดวันที่สี่เนาะบางครั้งเนี่ยทำให้เราเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือได้ก็ต้องนะ เอ่อรู้ จุดข้อเสียของเราเราก็นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อนๆเนาะ อืมถ้าแก้ไขได้เพราะมันจะเกิดผลดีกับเราสำหรับเพื่อนๆที่ เกิดวันที่สี่เพราะว่าเราเป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดแต่ทีนี้ถ้าเราลดละไอ้ตรงที่นะพูดลวนเลหรือจิตใจลวนเลบ่อยๆเนี่ยนะลดละไปได้มันก็จะเกิดผลดีแก่ตัวเรานั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เกิดวันที่ห้านะเป็นเลขดาวพฤหัสนะคะธาตุดินดาวแห่งคุณธรรมและปัญญาหนักแน่น ดาวแห่งความรอบรู้ในศัพท์วิชาศาสตร์ ซึ่งส่งเสริมให้เจ้าของ คนใดๆก็แล้วแต่นะที่เกิดวันที่สี่เนี่ยนะคุณจะเป็นคนที่ยึดมั่นในหลักคุณธรรม มีความสุขุมลุ่มลึกทางด้านสติปัญญารักในการศึกษาหาความรู้ใส่ตนเองอยู่เสมอ หรือถ้าคุณชอบสิ่งใดคุณต้องเจาะลึกให้แจ่มแจ้งในสิ่งนั้น นะถ้าชอบในด้านศาสนาและปรัชญาเป็นพิเศษ คุณก็จะชอบในสิ่งนั้นมีเขาเรียกว่ามีเหตุผลนะเจรจาเป็นที่ยกย่องและนับหน้าถือตาจากสังคม คุณเป็นคนชอบช่วยเหลือนะเพื่อนๆที่เกิดวันที่ห้า แต่ข้อเสียก็มีอยู่บ้างนะคะเพื่อนๆเนาะคือ มักได้รับความลำบากจากคนที่เขาเข้ามาแล้วเนรคุณ นะคะเพื่อนๆ คนที่คุณเคยช่วยเหลือ มักจะหักหลังนะคะนี่คือข้อเสียของเพื่อนๆที่เกิดวันที่ห้านะคะเพราะว่าเนี่ยแหละเราเป็นคนที่ มีความหนักแน่นรักความถูกต้องความยุติธรรมแต่ข้อเสียก็มีนะคะก็เนาะให้เราศึกษา บุคคลที่เข้ามานะในชีวิตเราให้ดีนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่หกนะคะเขาบอกว่า ตกเลขดาวพระศุกร์ ธาตุน้ำนะคะ เอ่อเป็นดาวแห่งมายาเพื่อนๆดาวแห่งกามอารมณ์ความรักความใคร่ความเสน่หา และเงินทองรวมถึงความบันเทิงเริงรมย์นะคะซึ่ง ส่งผลให้ บางท่านนะคะคุณอาจจะช่ำชองในเรื่องทางโลก มีอุปนิสัยร่าเริงสนุกสนานชอบความบันเทิงรสนิยมทันสมัยรักสวยรักงามมีเสน่ห์ในตัวเองนะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่หกนะคะเป็นคนฉลาดทำทำให้ตัวเองและคนอื่นมีความสุข แต่ข้อเสียคืออาจจะรักง่าย นะคะ แต่ว่าสนใจในด้านศิลปะความงามด้วยเนาะซึ่งส่งผลให้ถ้าเราทำอาชีพเกี่ยวกับการแสดงหรือศิลปะความงามต่างๆเนี่ยจะส่งผลดีต่อชีวิต นะคะแล้วก็เรื่องของความรักอะเนื่องด้วยเพื่อนๆที่เกิดวันที่หกอะคุณเป็นดาวแห่งมายาเพื่อนๆคุณก็ต้องระวังเรื่องของความรักที่มันอาจจะ เอ่อเขาเรียก มีการผิดครรลองคองธรรมบ้างที่เกิดในเกิดขึ้นในชีวิตนะคะก็นะคะเพื่อนๆเนาะ บางครั้งถ้าเราไม่สมหวังในด้านความรักนะ จะทำให้ชีวิตเราตกต่ำได้จากที่เรามีชื่อเสียงจากที่เราอยู่ที่สูงๆถ้าเราผิดครรลองคองธรรมในเรื่องของความรักนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันที่หกระวังให้ดีบางครั้งมันจะนำพาชีวิตของเราให้ตกต่ำลงได้นะ เพราะหนึ่ง ธาตุน้ำเนี่ย จะส่งผลให้เราอะเป็นคนอ่อนไหวนะผู้ที่ เกิดวันที่หกคุณมีธาตุน้ำเป็นที่ตั้งนะคะก็จะส่งผลให้อ่อนไหวเชื่อคนง่ายและก็วิตกกังวลขาดความมั่นใจในตัวเองและขี้น้อยใจนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ สำหรับเพื่อนๆที่ เกิดวันที่เจ็ดนะคะเนาะก็มาถึงเพื่อนๆเกิดวันที่เจ็ดแล้วเนาะก็ต้องบอกว่า เป็นเลขดาวเสาร์ธาตุไฟนะคะเป็นดาวแห่งโทษทุกข์ ความวิตกกังวลความผิดหวังและส่งผลให้ คุณเป็นคนที่เก็บกดอืม ดาวเสาร์เนี่ยเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่เจ็ดนะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บกดแล้วก็มีความวิตกกังวลเนาะทีนี้เมื่อถ้าชีวิตของคุณเจอความผิดหวังอยู่ล่ำไปอ่ะ บางครั้งระวังให้ดีนะคะจะเป็นโรคซึมเศร้าเชื่องช้าชอบเก็บตัว แล้วก็จะมีความที่เขาเรียกว่าเจอแต่เรื่องเดือดร้อนอยู่เป็นนิดนะชีวิตจะได้รับแรงกดดันมากๆนะคะเพื่อนๆเนาะทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจในตัวเองแต่ว่าข้อดีก็คือ ถ้าคุณเนี่ย เอาแรงผลักดันเอาความเก็บกดตรงนั้นเนี่ยเป็นแรงที่ส่งผลให้เราเนี่ย ตั้งใจแรงกล้าที่อยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จเอาความเก็บกดความกดดันต่างๆจากคนรอบข้าง จากเหตุการณ์ที่เราเจอเจอมาเป็นแรงเพื่อนๆมันเป็นเป็นแรงที่จะต้องเอาเอาชนะผู้คนรอบข้างที่เขาเหมือนดูถูกดูหมิ่นอะไรแล้วก็แล้วแต่ ให้เราประสบความสำเร็จในสิ่งที่เรา คาดหวังนะก็จะดีมากๆนะคะ อืม คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัวด้วยแหละแล้วก็รู้จักการประหยัดมัธยัสถ์ดีนะคะเพื่อนๆชาววัน เ, เกิดวันที่เจ็ดนะคะต้องบอกแบบนี้เนาะสำหรับวันต่อไปนะคะคลิปนี้ถึงวันที่สิบนะคะเพื่อนนะเพราะว่าบางครั้งแม่หมอใช้เสียงมากๆก็นั่นแหละมีความเสี่ยงที่แหบแห้งไปนะคะ ก็ถึงวัน ที่แปดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่แปดนะคะเพื่อนๆ เป็นเลขดาวราหูธาตุลมนะคะเป็นดาวแห่งความมืดมนรุ่มหลงมัวเมาความตกต่ำความหลงผิด นะคะทีนี้ดาวนี้ก็ส่งผลมีทั้งดีและร้ายเพื่อนๆ เอ่อคือจะส่งผลที่ทำให้คนที่เกิดวันที่แปดเนี่ยนะ ดวงของคุณเนี่ย เอ่อจะถูก ดึงให้เจอแต่ความโชคร้ายอยู่เสมอ ในที่นี้นะคะคือมีทั้งดีและร้ายเนาะ และถูกกลั่นแกล้งนะคะ จากคนที่เขาเนี่ยไม่พึงประสงค์จะหวังดีกับเรานะคะดวงของคนที่เกิดวันที่แปดเนาะแล้วก็บางครั้งเนี่ยคุณจะถูกดูหมิ่นดูแคลนจากคนรอบข้างนั่นแหละ หรือว่าถูกใส่ร้ายทำให้ตกต่ำนะนำพาชีวิตให้พบแต่เรื่องร้าย ซึ่งบางครั้งเรื่องร้ายในที่นี้ก็คืออาจจะ ถูกชักจูงให้ลุ่มหลงในอบายมุขยาเสพติดนะคะเกี่ยวข้องกับคดีความและสิ่งผิดกฎหมายได้เนาะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เกิดวันที่แปดอันนี้คือ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือ ทำให้เจ้าของเนี่ยนะที่เกิดวันนี้เป็นคนซุ่มซ่ามขี้ลืมทำอะไรไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไม่มีความละเอียดนะดังนั้นนะเพื่อนๆที่เกิดวันที่แปดนะคะสิ่งที่มันจะหักล้างพลังงานที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับคุณได้ในที่เขาเรียกว่าพลังงานพระราหูเนี่ยนะพลังงานร้ายๆเนี่ยก็คือคุณต้องหักมุมหักมุมพลังงานเหล่านี้คืออาจจะทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับความเสี่ยง หรือพลังงานสีเทาๆพออย่าอย่าทำงานที่เรียกว่าพลังงานมืดพลังงานสีดำไปเลยโดยตรงนะคะห้ามเพราะมันจะนำพาความตกต่ำมาให้เราคือเราทำงานพลังงานสีเทาๆเพื่อผันเป็นเงิน คนที่เกิดวันที่แปดเนี่ยเขาเรียก ถ้าเอาเลขแปดมานอนมานอนลงเขาเรียกว่าเป็นเลขลูกโซ่หรือ infinity ที่มันต่อยอดต่อเงินไม่รู้จบแต่มันต้องแก้เคล็ดให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันที่แปดเนาะนี่คือข้อแนะนำจากแม่หมอนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่เก้านะคะวันที่เก้า เขาเรียกว่าเป็นเลขดาวพระเกตเป็นดาวแห่งโชคลาภ ซึ่ง ส่งผลให้นะคะคุณอาจจะ ได้รับอำนาจลึกลับนะคะคุ้มครองเขาว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ มีความเชื่อและความสนใจในศาสตร์ลึกลับด้วยสินะคะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันที่เก้า นะแล้วก็เป็นคนที่ชอบท้าทายในสิ่งที่เหนือธรรมชาติด้วยบางครั้ง สนใจศาสตร์เก่าแก่โบราณวัตถุมงคลอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆ และดวงของคุณจะมีโชคลาภอยู่บ่อยครั้งนะคะ แล้วก็ถ้าชอบศึกษาเรื่องใดคุณจะศึกษาให้พบกับ ความจริงหรือถึงแก่นแท้ ดาวพระเกตดาวแห่งอำนาจความศักดิ์สิทธิ์ในการคุ้มครองซึ่งใครที่เกิดวันนี้คุณจะได้รับคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายนะคะแล้วก็นะคุณจะมีโชคเสมอๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เกิดวันสุดท้ายในคลิปนี้วันที่สิบนะคะเขาบอกว่าเป็นเลขกำลังของพระเสาร์และเป็นเลขของพระอาทิตย์นะคะมารวมกัน แล้วก็ผสมกับดาวมฤตยูผสมกันเป็นเลขแห่งความแหวกแนวส่งผลให้คุณจะเป็นคนที่คิดอะไรแปลกใหม่สร้างความประหลาดใจให้ผู้อื่นอยู่เสมอ และมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงมีอุปนิสัยตรงไปตรงมาไม่อ่อนหวานนะคะจริงจังจริงใจใจคอหนักแน่นมีความอดทนต่ออุปสรรครักความซื่อสัตย์ยุติธรรมและเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นเลยนะคะเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบ ตัดสินใจอะไรรวดเร็วและเฉียบขาดนี่คือข้อดีทั้งหมดนะคะดังนั้นก็เวลาที่เราใจร้อนเกินไปก็ให้ระวังนะเพื่อนๆที่เกิดวันที่สิบเพราะดวงคุณอยู่กับดาวมฤตยูมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานความรักที่อยู่อาศัยนะคะก็เนาะวันนี้แม่หมอก็จบคลิปนะคะสำหรับ ทำนายดวงของเพื่อนๆทั้งสิบวันนะคะหนึ่งถึงสิบเนาะคลิปหน้าก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบต่อไปนะคะวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ